เอาคืออันปล่อยให้ห้างก็ลอกกระเดียแท้สานี่
ใช่
อันนี้
มันเป็นแบบนี้แต่ใดใดแต่ที่จะอยู่กับแบบนี้
บ่
แม่น
โอ
มัน้บ่มีอันใส่
ฮะ
มันบ่มีอันใส่บ่มีอันปกอันมุงมันเป็น
บ่เพิ่นเว้าง่ายว่าผัวกระเฒ่าแล้วเนาะ
ตัวกระเฒ่าแล้ว
จากเราสิเอาเหือเอาแฮงมาแต่ไสเนาะ
มันเป็นแต่เอื้ออยู่พุ่นอันนี้หันบ่แม่นว่าห้างก็ห้างมันห้างแต่เอื้ออยู่พุ่น
อืม อันนี้ถ้วยบวงเก่าตะกี้
แม่นถ้วยบวง
อ๋อ
นี่เด้หม้อแหกกับอันเก่า
อันนี้แบบ ระวังนะลูกเต้ามานี่ มีแต่ปวกเบิดนี่มึงเนี่ยมีแต่ปวกนี่
อันนี้ เมียนเครื่องนะฮะ
มีแต่ปวกเบิดมันหักทับหัวเด้
แม่น
เออ
ตะกี้อาศัยอยู่ตารางอันนี้
ใช่
ท่านนี่นะเมียนเครื่องตะกี้บ่ทันได้มีเนี่ยอยู่ในนี้
อันนี้ อยู่นี่
แม่น
ตะกี้นอนอยู่นี่บ่
แม่น
ตะกี้เพิ่นท่านได้ก่อบ่ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะปัจจุบันสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ทางบ่าวเวียงมาหาอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่เคยถ่ายจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นขอโทรเข้ามาขอความช่วยเหลือบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากขอความช่วยเหลือญ้อนหยังพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันไปฟังนำกันเนาะเรื่องราวของเพิ่น แต่มันเป็นแบบไรเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเนาะบ่าวเวียงเองก็บ่ฮู้จักเทื่อ บ่ฮู้เว้าง่ายๆแค่เว้าบ่ฮู้ บ่เคยถ่ายจักเทื่อเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันว่าเรื่องราวชีวิตของเพิ่นเป็นแบบใดเพิ่นจึงโทรให้เฮา หาเฮาสองเทื่อนะพี่น้องเพิ่นอยากให้เฮามาถ่ายเบิ่งลางเทื่อมีผู้ใจบุญอยากช่วยเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไป สบายดี
โอ้ยสบายดี
โดยเนาะก่อนอื่นก็ สิขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามก่อนเนาะ
โดย
โดย
ทางเอื้อยอันชื่อเอื้อยหยังก็
ชื่อเอ้ยมัน
ชื่อเอื้อยมัน
โอ้
เอื้อยมันอายุจักปี
46 47 ปีนี่แหละ
47 ปี ลูกบ่กระปำกระปีนี่น้อยๆนี่เอ้าคือซ้ำกันแท้พุ่นน่ะ
ลูก ได้ที่
หัวปีท้ายปีบ่
แม่น
อ๋อไผเป็นเอื้อยเป็นน้องพุ่น
ผู้นี้เป็นเอื้อยผู้นี้เป็นน้อง
อ๋อจักปีพุ่นน่ะ
ผู้นั้นเจ็ด
7 ปีชื่อว่าจังได๋7 ปี
น้องนางบอกเพิ่นลูกโดย
น้องนาง อ๋อ ผู้นี้ได้สะลองลงมา
เขาชื่อหยัง
น้ำหมอก
น้ำหม้อ
โดย
อ๋อจักปีนี่
5 ปีไปมั้งเนาะ
5 ปีกับบ่ได้ที่กันมาได้เนาะ7 ปีกับ5 ปีเนาะ
อ่าสองอัน2 ปีต่อคน
ผู้นี้ได้สะ
ท้าวแสง
เท่าแสง
2 ปี
2 ปี
โดย
ทั้งเบิดมีเอื้อยมีลูกจักคนทั้งเบิด
มีสี่คน
มี4 คนขาดไปใช้อีกผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งอยู่ถ่าอยู่นาน้ำน้องสาว
ผู้หญิงบ่ผู้ชาย
ใช่
ผู้ชายชายสองหญิงสอง
โดย
อ๋อไอ้โกกบ่ผู้น่ะ
แม่นแหละ
ไอ้โกกจักปี
เก้า
9 ปี โอ
ผู้หญิง้สามเนาะของเรานะ
โดย
สองหญิงสองชาย
บ่ผู้หญิงสองนี่ผู้หญิงเบิดสองคน
เออคนนี้
ผู้ใดสิเมื่อนำอ้ายนี่
นี่อันผู้นี้เมื่อนี่เมื่อเกี่ยวข้าว
ฮะ บ่ผู้นี้บ่
โดยค่ะมาได้ไหม
เมื่อบ่
เกี่ยวข้าวมากินนะ
<laughs> เออ
อ่ะเข้าเรื่องเลยบ่เวียงเป็น
โดย อ่ะ
พาสิไปเอาขนมมาให้น้อยกัน
โดย อ่ะขออนุญาตถามอีกเทื่อหนึงอันที่ว่า เรื่องราวของชุมเจ้านี่มันเป็นอะไรอาจจะขอถามอีกเทื่อหนึงอ่ะ
อัน
นั่งจับดีลูกนั่งจับดี
เรื่องนั่งดีๆเรื่องราวของเอื้อยนี่เอื้อยนั่นจะขึ้นมาอยู่เฮือน
อย่าคืนมาอยู่เฮือนนี้
โดย เฮือนนี่เป็นมูลของผัว
เป็นมูลของผัว
เอื้อยน่ะคนสวรรค์พุ่น
เจ้าน่ะอยู่สวรรค์
แม่นแล้วมาอยู่นำแม่เฒ่าของกี้นี้แล้วมาเห็นกับเพิ่น
โดย
แล้วมาได้กับเพิ่นนี้แล้วเพิ่นพามาอยู่มูลอยู่นี้
โดย
พอมาอยู่ได้แหละมาอยู่2015 อยู่กับบ่มีเฮือนมีซานอยู่ก็มีเฮือนหลังเพิ่นเพิ่นเป็นพม่า
โดย โดย
เฮาก็บ่กล้าไปอยู่เฮือนนำเพิ่นเนาะเพิ่นมีลูกติดแล้วไปอยู่เถียงป้าเถียงสวนยางตอนนั้นน่ะอยู่ได้5
โดย
ปี
อยู่5 ปี
แม่นปีที่6แล้วมาสร้างเฮือนอยู่นี่ เฮาก็ได้ส่ำนี้แหละได้ไปอยู่ได้6 เดือนแล้วน้องสาวเราเว้าว่าโอ้ยเจ้าอยู่นี่ทุกข์ยาก
โดย
อันข้อยสิพาเจ้าหั่น
โดยเอาขนมมาเพิ่น
ยกมือขอบใจไว้ เจ้าอยู่นี่อยู่ทุกข์อยู่ยากว่าพื้นไผก็บ่มีอยู่ป่าอยู่ดงเฮือนก็บ่แล้ว
โดย
อยู่ก็ใกล้ป่าใกล้ดงเจ้าบ่ย้านบ่ว่าไผก็บ่มีใต้เทียนอยู่ ข้อยมีไร่มีนาได
โดย
ข้อยสิเฮ็ดสิสร้างเถียงข้อยกำลังบักใหญ่ข้อยจะเอาเจ้าไปอยู่ให้วิตทุกข์วิตยาก
ผัวบ่อนบ่
อันพี่น้อง
พี่น้อง
แล้วชวน
น้องสาว
เอื้อยกับผัวนี่ไปผัวสิไปนำบ่
ครับอย่าเพิ่ง
ข้าวลูก
อีล่าอันเอาขนมพาน้องออกกินอยู่นอกกล้องถือเอาเว้ย
ไปกินขนมอยู่บ้านไป ได้หาขอข้าวกินหาแลกหาหยังกินแถวบ้านเฮาบ่มีไร่มีนาแต่พอไปอยู่ปี
โดย
ไปปีแล้วเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้าว ก็ได้กินข้าวน้ำซ้ำปลาเฮ็ดสร้าง ผัวก็ไปเฮ็ดโรงงานน้ำตาลไปยามโรงงานน้ำตาลลูกแต่น้ำตาลแล้วไปน้องคำแฮดลูกแต่น้องคำแฮดไปโรงงานน้ำตาล <coughs> ว่าอยู่นี่มันทุกข์มันยาก บัดนี้แหละ ก็ตกปีนี้มาแหละไปเฮ็ดนาเฮ็ดนาก็กินข้าวเฮ็ดนาเฮาก็เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดแต่เอื้อยน่ะเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวข้าวค่ะเป็นพยาธินี่ค่ะเจ็บในท้อง เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้แต่พอเขาเสร็จสำเร็จแล้วแหละ เพิ่นเอาเมื่อจนหมด <coughs> เฮาก็เฮ็ดคือกันล่ะบ่ให้เฮาจักเม็ด
เจ้ายามดำนะเจ้าดำอยู่
ดำลก
แต่ว่ายามเกี่ยวนี่บ่ได้เกี่ยว
บ่ได้เกี่ยวแต่ว่าคน
คนเข้านะคนอยู่
ผัวเฮาก็เฮ็ดคือกัน มื้อนั้นล่ะเอาข้าวไปขายจนหมดว่าบ่แม่นนามึงว่ะมึงอยากไปอยู่ไสก็ไปแล้วว่ะ
น้ำเงินนี่ใช่เพิ่นบ่ได้ปั่นบ่
บ่ มีแต่ผัวเฮาหาเมื่อสู่กินเฮาไป
บ่
แล้วมันเป็นแบบนั้นแหละเอื้อยละบ่อยากอยู่เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าอะไรนี้ดอกเพิ่นก็บ่ได้ว่าเออมึงหนีเพิ่นก็บ่ได้เว้าอยากอยู่ไสก็อยู่แหละว่า บ่ได้ยุ่งเกี่ยวกันอีกเอื้อยละถามนะเอื้อยถามว่า เขาคือเอาเมื่อหมด เมื่อก็เมื่อแล้วเกี่ยวตัวก็บ่ได้เกี่ยวว่านาก็นาเฮาว่ะ บ่ได้เว้าแนวนั้นนะเมื่อเป็นจังซั่นแหละผัวนี่มันท้อใจ
ผัวเจ้าบ่
ผัวละบ่อยากอยู่
ผัวเจ้าบ่อยากอยู่เรื่องของเรื่องบัดนี้แหละกลับมาอยู่นี่เป็นเฮือนของผัวบ่
แม่น แม่น แล้วสิคืนมาอยู่เฮือนเฮาพู้นแหละ
อ๋อ
ກໍຂຶ້ນມາແລ້ວເຫັນເຮືອນສະພາບແບບນີ້ ບັດນີ້ອັນອັດກໍບໍ່ມີ ພື້ນໄຟ.
ມັນຍັງຄືມີແຕ່ປວກທາງເທິງນະ?
ຍັງວ່າແລ້ວ ເຮົາກໍໄລ່ລົງມື້ເຊົ້ານີ້.
ຄືມີແຕ່ປວກແຕ່ຫຍັງ?
ປວກຂຶ້ນແລ້ວເຮືອນກໍດີ.
ມີແຕ່ປວກ ມີແຕ່ນະ
ບັດນີ້ນ້ຳ
ມີແຕ່ມັນຊິຫັກທັບຫົວຊຸມເຈົ້ານະ.
ມີແຕ່ເຈາະທໍ່ຊື່ນ້ຳ ອັນໂຍມກໍບໍ່ມີ ຄັນຢູ່ມີອັນນ້ຳໂຍມຢູ່ໄດ້ຢູ່ ມີອັນສູບ.
ເວົ້າເລື່ອງນີ້ ເຈົ້າຢາກຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ.
ແມ່ນ.
ຢາກຊື້ອັນທໍ່ມາໂຍກ.
ໂຍກນ້ຳ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຕັນບໍ່ ຮູນະ?
ບໍ່ທັນໄດ້ຕັນ ເອົາຝາອັນອັດມ້ຽນ.
ໂອ້
ອັດມ້ຽນຢູ່ ໄຟກໍບໍ່ມີອັນໃຊ້. ອັດອັນນີ້ແນ່ນີ້ ບໍ່ມີໄມ້ພານະອັດ.
ບໍ່ມີໄມ້ອັດທວນນີ້ທາງນີ້. ອໍ
ຝາອັດກໍລຸໝົດແລ້ວ.
ຜົວອາຍຸຈັກປີຜົວ?
71.
ຜົວອາຍຸ 71 ປີ.
ແມ່ນ.
ລາວໄປເຮັດຫຍັງດຽວນີ້?
ໄປຍາມຢູ່ໂຮງງານນ້ຳຕານ.
ຍາມສວນອ້ອຍບໍ່?
ໂຮງງານນ້ຳຕານ.
ຍາມໂຮງງານເຂົາ.
ແມ່ນ.
ອໍ ເປັນຍາມ.
ແມ່ນ.
ເວົ້າງ່າຍໆວ່າແບບດຽວກັບເຂົາຕູ້ພາຍ ຕູ້ພິວ ຕູ້ຊຸນຕະກີ້ນະ. ອັນນີ້
ຍາມເວລາໃດນະ? ເວລາກາງເວັນຫຼືກາງຄືນ?
ທັງເວັນທັງຄືນ.
ບໍ່ໄດ້ມາເລີຍບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ມາ ມື້ເຊົ້າບໍ່ມາກໍເດ້ ສາມມື້ມາເທື່ອໜຶ່ງ.
ອໍ ສາມມື້ມາຫາຄອບຄົວເທື່ອໜຶ່ງ.
ເອົ້າ ເພິ່ນບໍ່ປັນເຂົ້າແລ້ວ ຖ້າເຈົ້າເຮັດຈັ່ງໃດ ເຂົ້ານ້ຳນີ້ເອົາມາໄດ້ໃສບາດນີ້ກິນ?
ຊື້ກິນ ແຕ່ຊື້ກັບຜົວແລ້ວຫາ ເຮົາກໍເຮັດເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມໄປຂາຍ ກໍພໍໄດ້ແຕ່ລ້ຽງຊີບ.
ເຈົ້າເຮັດເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມຫຍັງໄປຂາຍ?
ຂະໜົມດອກບົວໄປສົ່ງ. ໄປເລາະສົ່ງແຖວບ້ານນາໂພ ແຖວໂພນສະຫວ່າງນະ. ເລາະສົ່ງ ຂ້ອຍຢູ່ພຸ້ນຂ້ອຍກໍເຮັດ ກໍໄປເລາະສົ່ງ.
ໂດຍ.
ກໍເຮັດຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້ມາສົ່ງຢູ່ພີ້.
ອັນນີ້ບໍ່ ຊິຖາມຕົງໆ ມານອນຢູ່ນີ້ຈັກມື້ແລ້ວ?
ມາມື້ນີ້ແລ້ວແຫຼະ.
ຮຸບມາມື້ນີ້ເລີຍ.
ນາງ ເອົານ້ຳໃຫ້ນ້ອງກິນລູກ ນ້ອງຢາກກິນນ້ຳ. ມາເອີຍ.
ລູກເອົານ້ຳນຳຫຼັງເຈົ້ານຳບໍ່ບັດ.
ເປັນໄດຄືວ່າມາກະທັນຫັນແທ້ຊະເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນຄິດຢາກມາ ມັນຢູ່ ມັນອຸກ ມັນອັ່ງ
ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຍ້ອນວ່ານ້ອງຂາຍເຂົ້າເບິດ.
ກໍຄືວ່າຂາຍກໍເລື່ອງຂອງເພິ່ນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເຂົ້າເພິ່ນ.
ເອົ້າ ເພິ່ນບໍ່ແບ່ງໃຫ້ເດ້ຊະ.
ລຳບາກໃນຫົວໃຈເຮົາຫັ້ນນະ ມັນໜັກໃນຫົວໃຈ ມັນບໍ່ສະຫວ່າງຈັກເທື່ອ.
ໜັກເລື່ອງໃດກໍລະເວົ້າອອກມາໃຫ້ຟັງ
ເນາະ
ເນາະ.
ແມ່ນ. ລາງເທື່ອເພິ່ນ ລາງເທື່ອເອື້ອຍນ້ອງວ່າ ເຈົ້າເປັນຄົນໜີເພິ່ນນະ ເພິ່ນໄດ້ບໍ່ໃຫ້
ບໍ່
ເຂົ້ານ້ຳເນາະ.
ແລ້ວ ແລ້ວເຂົ້າແລ້ວເປັນເດືອນແລ້ວ ເລື່ອງໝົດລະໃດ.
ຫື?
ເລື່ອງໝົດເປັນເດືອນລະໃດ.
ແລ້ວແຫຼະ. ອໍ
ເລື່ອງໝົດເປັນເດືອນລະໃດ ເພິ່ນກໍມານອນໃນຫັ້ນ ຕະກີ້ເພິ່ນຢູ່ສະຫວັນພຸ້ນ ເພິ່ນທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ ບັດນີ້ເພິ່ນກໍມາຢູ່ໃນນາແລ້ວເດ້ບັດນີ້. ເຮົາຊິຢູ່ຈັ່ງໃດ ເພິ່ນມາຢູ່ລະ ເພິ່ນມາແລ້ວ ຢູ່ໃນໄຮ່ໃນນານະກໍດີ.
ກໍຄື
ຮຸບເຂົ້າເຮືອນນະ. ເຈົ້າຊິເມືອສະຫວັນພຸ້ນເຈົ້າ.
ບໍ່ ແລ້ວພື້ນລາວຫັ້ນ ລາວມາແຕ່ສະຫວັນ ລາວມາຢູ່ໃນໜອງຄຳແຮດ.
ເວົ້າງ່າຍໆວ່າເຈົ້ານະເປັນຄົນສະຫວັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຢູ່ບ້ານເກີດເມືອງນອນຢູ່ສະຫວັນພຸ້ນ ບ້ານຫຍັງຢູ່ສະຫວັນ? ໂພນສະອາດ.
ໂດຍ. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຄຽດໄດ້ຮ້າຍ ແຕ່ວ່າເຮົາຢາກຄືນມາເຮືອນເຮົາເອງ.
อ๋อ
อืม
เฮาอยากมาแล้วมันบ่มีหยังในเฮือนอันอัดเฮือนก็บ่มี อันน่าสิยอกน้ำนี่ก็บ่มีเพิ่นสิซื้อเพิ่นก็บ่มีเงิน
อันนี้อัน เงินคำกำแก้วที่เฮ็ดเฮือนอันนี้น่ะเป็นของผัวบ่
แม่นอันนี้ผู้ก่อนี่ก็ลูกชายของผัวก่อให้
อ๋อ
ก่อนเพิ่นก็ไปทำงานเมืองไทย
อืม อืมอืม
เฮ็ดนี่ก็ลูกเพิ่นเฮ็ดให้
บัดดินดอนตอนหญ้าตอนนี้น่ะเป็นของผัวเบิด
ของผัว เป็นมูลผัวหมดข้อยบ่มีหยัง
อืมมาอยู่นำผัวลูกนี่ลูกกับผัวบ่
แม่นลูกกับเพิ่น
อ๋อ เป็นใครอยู่จะมีลูกกับเพิ่นเนาะ
แต่ว่า
อืม
อยู่ด้วยความทุกข์ยากนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ไปอยู่พุ่นก็ลำบาก
ไปอยู่พ้นน่ะผัวแน่บ่ไปอยู่น่ะ
ผัวก็เที่ยวไป แล้วลูกแต่ยามจะอยู่แก้งแฮดนี่ขี่รถไปหนองคำแฮด
อืมอืม
ลูกแต่พุ่นมาฮอดแก้งแฮด
ข้อยพังเจ้าเว้านี่ในลักษณะนี่เจ้าน่ะเครียดเขาเนาะ
เครียดก็แม่นบ่เครียดก็แม่น
แม่นบ่ บ่เว้าตามตรงโลด
แม่นว่าตามความจริงเนาะ
แม่น
ว่าตามความจริงหาข่อยหันจากนี้จากหัน ข่อยบ่อยากอยู่
อยากหนีจากน้อง
ข่อยจะขึ้นมาอยู่นี้
น้องบ่จะเว้าเด่น
น้องข่อยจะขึ้นมาอยู่นี้ ข่อยคิดฮอดเฮือนคิดฮอดซานบ่ถึงบ่แม่นของข่อยก็ข่อยคิดฮอดข่อยอยากอยู่ข่อยอยู่หันข่อยคับหัวใจข่อย
แล้วสิให้เราช่วยเหลือเรื่องใดบาดนี้บ่เวียง
เนาะ
แม่นทีแรก คือว่า ทะเลาะกันเนาะแบบว่าบ่ปานข้าวปานน้ำกันว่าจะขอความช่วยเหลือเรื่อง
บ่มีบนอยู่บนเช้า
แม่นบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา เป็นในลักษณะนี้ก็ลำบากใจคือกันได้เฮาก็ได้เนาะ พอมาเห็นน่ะ
ให้หน้าตากล้าทางพัวนี่มีบ่
บ่ ก็ยังบ่มีแล้วเพิ่นจึงดึงไป
เออ
อืม
ให้นาผัวบ่มี
บ่มีหยังใด อยู่ในนี่กันผู้ไปหาเช้ากินค่ำในฮอดยามขวัดมันเพิ่นก็ไปหาขวัดมันรับจ้างไปหาตัดอ้อย
อืม อืม
ให้นาเจ้าก็บ่มี
บ่มีพ่อแม่เฮาบ่ได้มีมูลหยังให้
น้องเจ้า
เจ้าเว้าง่ายๆว่าเจ้าน่ะบ่มีหยัง
มีแต่โตคนนี้ได้
น้องเจ้าเอามูลมาแต่ไสซะอยู่บ้านนั่นน่ะ
ของผัวเพิ่น
โอ้ไปเฮ็ดนาผัวเนาะ
เราน้องเคยบ่แม่นของเรา
อืม
อืมอืม
ดอกของน้องเคย เอาของผัวเพิ่น
บัดนี้แหละฮุบมามื้อแรกแล้วสิมานอนนี่เลยบัดแดงนี่
ไม่นอนแล้ว
พื้นไผก็บ่มีเอ้าตะกี้คือมีสายไฟอันไฟมาแต่ไส
อันใต้ในเฮือนหลังนี้
ต่อน้ำเพิ่นบ่
ต่อน้ำเพิ่น
อ๋อ
แล้วเพิ่นให้เฮาปลดแต่โดนแล้วแต่เฮาบ่ทันอันนี้เพิ่นให้เฮาปลดเพิ่นว่า
อืม
ใช้ไฟตะกี้เที่ยวนี่ก็ใช้น้ำเพิ่นเฮาก็ใช้น้ำเพิ่นเพิ่นว่าใช้รายทางมันมีปัญหาแต่ว่าค่าไฟแต่ละเดือนเฮาได้เป็นคนเสียแต่ก็บ่แพง 15,000 กีบเฮาได้เสียให้แต่เพิ่นว่าบ่ให้ใช้เฮาก็บ่ใช้
อืม อืมอืมอืม
เฮาก็ได้อยู่มืดเมื่อน้องเห็นแบบนั้นนั่นแหละจึงฮุบเมื่อ
โดยโดย
เป็นแบบนี้
น้องสาวเจ้าน่ะฮุบเจ้าเมือพุ่น
อืม
แม่น บัดนี้แหละข่อยอยากมาอยู่มันหนักหัวใจโพดมันบ่แจ้งจักเทื่อ คือว่าบ่ค่ำบ่มืดคือว่ากินหยังก็บ่ลงค่ะมันลำบากหัวใจแล้วนะ
อ่า
แล้วข่อยขึ้นมา
อีหยังเฮ็ดให้ลำบากหัวใจข้อยอยากรู้ข้อ
คำเว้าคำว่านี่แล้ว
เนาะ เขาเว้าใช่เขาให้บ่
เขาบ่ได้ให้
ฮะ
แต่บ่เว้า
บัด
ลำบากใจเฮ็ดหยังซะ
นำแต่บ่เว้านำแต่บ่เว้านำ
เขาบ่ได้ให้เนาะ เขาบ่ให้เขาบ่ปากนำ ก็นั่นแหละเขาให้เนาะ
อ่า
บ่แบบบ่ได้ด่าบ่ได้หยังหั้นนะแต่ว่าบ่ปากบ่เว้า
เออ เพราะจักหน่อยว่า เฮา ถ่ายคลิปไปว่าโอ้ยเอื้อย อันกูลำบากใจอะดีว่าเนาะหนีเมื่อแบบบ่บอกบ่หยังแบบ
อ่า
บอกมามื้อเช้านี่ก็บอกข้อยมื้อเม่นเงินข้อย ข้อยอยากมาอยู่พุ่นเมื่อก็เมื่อ
แทนที่เฮาอยู่นำกับเฮาบ่ได้ให้ได้หยังบัด บ่ได้ว่าอยู่ไปแบบว่าหนักใจมันหยังหั้นนะ
เอาอีกละเนาะ
เอาอีกได้มัน
เราบ่เว้าดอก ข้อยฮู้แล้วดีแล้วบ่เว้า แล้วว่า
อืม
แต่นี้ต่อไปข้อยสิบ่วนวายนำพวกเจ้าว่ะ
ลาวเว้าเว้าหรือเจ้าเว้า
เราเว้า เจ้าอยากไปอยู่ภายเรื่องภายของมัน แล้วว่ามื้อเช้านี้
อันนี้เจ้าตัดสินใจแบบมาสิมาอยู่นี้
ข้อยถามเรื่องข้าวนี่แล้ว นั่นว่า
เจ้าถามเรื่องเขา
คือเฮ็ดแบบนี้ นั่นน่ะว่าเอาเจ้าบ่ได้เกี่ยวนำข้อยนาก็นาข้อยแล้ว ก็ชุดแม่นของเราและของเราเหมือนของเฮา เฮาก็บ่เถียงเราว่าถูกแล้ว
โดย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 
ที่แรกเจ้าก็อาศัยว่าสิเอาข้าวนำเพิ่นนั่นมากิน
แม่นคิดว่า คันกูกลับคืนมาบ้านกูนี่ ถ้าปั้นข้าวก่อน ถ้าน้องปันให้สิกลับคืนเมื่อถ้าว่ากลับแล้วผัวมันบ่อยากอยู่ ผัวหั้นนะหากไปนำเมียซื่อๆ ไปนำลูกนำเมียซื่อ
หากไปเฮ็ดงานได้จักมื้อแล้วผัวเจ้านี่
โอ้ยเราไปทำงานอยู่ได้5 ปี 6 ปีแล้ว
เฮ็ดงานยามนะ
แม่น
หากแต่ว่า3มื้อเที่ยวมาเทื่อนึง
แม่น
เดือนหนึ่งเท่าใดเราได้
อ๋อ
โอ้ยเงินเดือนล้านปลาย2 ล้านอยู่แล้วก็บ่ได้หลายดอก มันเป็นยามซื่อๆ
อืม คือว่าอันคือเอาลูกหลายแท้เจ้ากินอันยาบ่ได้บ่
บ่กินแล้วข้อยเป็นวิน
โอ้
กินบ่ได้แล้วข้อยไปใส่น้ำสโลมโลด
เก่งอีหลีผัวนี่เนาะ
ซักยาก็บ่ได้บ่
เป็นวินเฮือนนี่ปิ้น
70 ปลายแล้วเนาะ
71ปี
71
ลูก
ปิ้
ปีเลย
ลั่งออกทำกระปูนา
นโลดเฮือนคันข้อยไปกินยาคุมแล้วเฮือนปิ้นโลด
โอ้ซักยาก็บ่ได้
มันห้ามข้อยไปโลดเป็นพ่อขอโทษไปขี้ไปเหี่ยวมันห้ามข้อยไปโลดข้อยใกล้ก็บ่ได้
อ๋อ
ข้อยจึงได้ลูกหลายหั่น
ข้อยยอมนำ 71ปีลูกลั่งออกทำกระปูนานี่แหละ
อื ม
ข้อยยอมบ่นี่นะให้กว่าตู้ก้อน
แม่นแม่น
<laughs>
เด้อลูกเนาะ
อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
บ่ดื้อแล้วบ่ดื้อแล้วล่ะเด้อเอื้อยน่ะอยากคืนมาอยู่
อืม
แต่บ่ได้มีหยังเลยหม้อแห้งแต่กระโปงถ้วยบ่วงก็น้องนุ่งก็บ่ได้ให้เลยบ่
มันถ้วยเฮานั่นสิเอามาอยู่เด้อถ้วยก็บ่หลายนะถ้วยก็ชามเดียวหนึ่ง หม้อก็ชามหน่วยเท่านั้นแล้วหม้อก็ดี
อืม อืม
มีเท่านั้นแล้วเครื่องมานอนบ่ได้ถือเมื่อได้ยังเท่านี้แล้วผ้าห่มเจ็ดพื้นเอาเมื่อผ้าห่มเวียดเอาไปเมียนลูกน้ำมันอันนั้นน้ำมันตะเกียง
อืมมา
น้ำมันใช่ลูก
อยู่นี่สิใต้ตะเกียงบัดนี้เนาะ
ตะเกียงก็เฮ็ดเมียนนะไม่ใช่อะไร
อืม
เฮ็ดตะเกียงเมียน
มันจะ
อนามัย
อืม
บอกไปนั่งอยู่พุ่นว่าบ่ดื้อลูก
หากะมามื้อนี้บ่
แม่น
มามื้อนี้อนามัยฮู้ผัวฮู้อยู่บ่ว่ามานี่
โอ้ แจ้งกันแล้ว
พี่น้องบ่ได้มีหยัง
บ่ได้มีหยังนะเครื่องเงินของชาติบ่
ก็แจ้งอยู่บ่อำนาจการปกครองอยู่บ้านเจ้าเข้ามานี่
เอาเขาบ่ได้ยกย้ายบ่ได้
เอาบ่ย้ายก็ย่านเพิ่นว่าเจ้าบ่ได้อยู่นี่เพิ่นว่าเจ้าอยู่พุ่นทั้งเทื่อถึกแขกคนมาทำลายเพิ่นบ่รับรู้ได้เนาะเฮือนอยู่ป่าเนาะ
เพื่อนคืออยู่ป่าแบบนี้เนาะ
แม่นเฮือนอยู่ป่านี่ ทั้งเทื่อเว้าบ่ได้เด้ต้องค่ำต้องคืน เฮาบ่ได้บอกเพิ่นเด้เอ้ามันมาหึงบ่ได้ว่าสิว่าอีกเด้
เพราะว่าสิบอกของหลานเราเองเป็นผู้บ้านก็ดี
อ๋อ โดย
บ่ได้ ใช้ได้6 เดือน ตะกี้เพิ่นก็เอาไดเอาหยังมาให้เฮาแต่เฮาใช้ไผกับผู้นี้ บัดนี้ไปอยู่เพิ่นเพิ่นเอาไดหนี้
ไผเอาอะไรนี่
น้องสาวหั้นนะ เอาไดแล้วเอาไปเอาใช้อยู่นา
เป็นของเพิ่น
เป็นของเพิ่นเพิ่นซื้อให้เพิ่นก็เอาคืนหมด
แสดงว่าน้องสาวเจ้าน่ะคนมีไม้มีมืออยู่
มันก็มีอยู่หรอก
ก็มีไม้มีมือได้เอื้อยเรามาซื้ออะไรชื่อหยังให้เนาะแสดงว่าเราก็มีเติบเนาะ
มี มีนำผัวลาว
มี บ่ประเด็นนี่คือว่า น้องนะบอกง่ายๆว่าเอาเจ้าไปนั่น
ว่าสิไปเลี้ยงไปเกลือว่าสิไปเบิ่งไปแยงมาเฮ็ดนากินข้าวปันกัน
ฟังข่อยเว้าก่อนตามข่อยอันนี่ก่อน มีแต่ว่าน้องเจ้านะเจ้าไปนั่นเรายังให้เจ้าไปน่ะไปเฮ็ดเวียกมันยังช่วยเรา แดะบัดนี้แดะไปเฮ็ดแดะแต่ว่าบ่มีสิทธิ์ว่าสิปันข้าวปันน้ำให้แต่ว่าเอาข้าวเอาน้ำให้กิน
เออกิน
ให้กินข้าวกินน้ำฮะ
กินก็หานำกันเฮาก็หาเพิ่นก็หา
แม่น เฮาก็หาเพิ่นก็หาแต่ว่ามันบ่มีชิ้นส่วนเป็นของเจ้า
แม่น
หันนะข้าวหันนะ
ถูกต้องแล้วบ่มีแล้ว คันมีชิ้นเพิ่นก็ปันแล้ว
บัดนี้แหละ คำเขาขายแหละเจ้าท่วงแหละเขาเลยบ่ปาก
ผิดบัดนี้
แม่น
แรกๆก่อนสิไปนะคุยกันแบบไรซะ
เจ้ามันทุกข์ยากจะอยู่ในหันอยู่ก็อยู่ป่า ผัวเจ้าก็เฒ่าแล้วสิไปหากินเฮามื้อใดลูกเจ้าก็ยังน้อย พื้นภายใช้ก็บ่มีแต่บิดว่าสิเอาไผเข้าให้เอื้อย ไปถามผู้บ้านถามละแสงคักแน่ราคาเพิ่นก็ไผว่า14,000 บาทว่า
14,000บ่เพิ่นจะเอาไผมาลงน่ะ
เพิ่นเว้าว่าตะกี้ปีแล้วเราสิเอาลงให้เอื้อยไปถามคักแน่ไปถามว่าผู้จัดการไผ ไปแล้วเพราะว่า บ่ได้เอาลงดอกไผหั่นไปอยู่นาข้อยซะข้อยมีแบบมีครบเที่ยงข้อยก็เฮ็ดให้เจ้าหลังบักใหญ่ให้เจ้าอยู่ข้อยก็เที่ยวมาวันเสาร์วันอาทิตย์ ให้เจ้าก็อยู่เลี้ยงงัวเอาถือไปลูกถือไป
ผัวอันน้องเจ้าน่ะผัวเราน่ะเป็นหยัง
เป็นกรรมกรนั่นแหละขับรถ ไปกินกับ อันบ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้ข้อย งัวก็บ่หลวงบ่หลายดอกละโตละสองนั่นแหละไปขายงัวเอางัวไปขายหมดคอกแล้วให้เงินเฮา100,000มันก็บ่ได้ให้ก็ของเขา
ขายงัวเบิดคอกเลย
ตะกี้ก็ซื้อหมูให้เอื้อเลี้ยงมื้อนี้ก็ได้หมู8โตขายหมดคอกก็ได้เงิน100,000
บัดนี้แหละ
แล้วบัดนี้แหละ เออเลยอยู่บ่ได้แล้วเอออยากคืนมาเออบ่ได้ให้ได้ให้เครียดเขาประมาณบ่มีอันโยมน้ำมาบ่ได้ผิดกัน
บอกเพิ่นอยู่มานี่เนาะ
ก็สิเมื่อเมียนเฮือนคอย เมื่อทางป่าเมื่อเมียนเฮือนว่าเขาจะคืนแล้วสุดแล้วแต่เจ้าอยากไปอยู่ไสก็ไปแล้วว่ะ ທາງຂ້າງເພິ່ນກະອັນນັ້ນແຫຼະ.
บ่าวเวียงมีความคิดเห็นแนวใดบัดนี้ เป็นแบบนี้
ມາຢູ່ກັບອັນນີ້ກໍບໍ່ມີນີ້ ເພິ່ນຕັ້ງເສົາ
อยู่บ่
ໄປໄດ້ມາ
ລາວຍັງແຂງແຮງຢູ່ບໍ່ 71 ປີນີ້?
ອັນນັ້ນຫູນະບໍ່ດີ ແຕ່ວ່າຕາດີ ຫູນີ້ຢາກເຫິງແລ້ວ.
ໂພດອີ່ຫຼີ ຜົວ 71 ປີເນາະ. ລາວທຳງານຍາມໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ຍາມໄດ້ຢູ່ 3 ມື້ມາເທື່ອໜຶ່ງ. ຢາກມາຢູ່ນີ້ ຢາກມາເຮັດມາສ້າງຢູ່ນີ້ຄືເກົ່າ.
ບັດນີ້ແຫຼະ ອັນ ດຽວນີ້ເວົ້າງ່າຍໆ ຂໍຖາມຕົງໆ ແບບວ່າ ເຈົ້າຕ້ອງການຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອນະ ຕ້ອງການຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຫຍັງ?
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ອັນອັດອັນນີ້ນີ້.
ອັນອັດເຮືອນບໍ່?
ອັນອັດເຮືອນນີ້ ປະຕູນີ້ມັນບໍ່ດີ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຢາກໄດ້ກອກອັນໂຕຍວກຫັ້ນນະ ອັນ
ອັນໃສ່ຄັນໂຍກນ້ຳນີ້ບໍ່? ໄປ ພາຂ້ອຍໄປເບິ່ງແດ່ ໄປ ໄປ ມາພີ່ນ້ອງ ອອກທາງໃດກໍໄດ້ ຊິຣີວິວໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ປະຕູເພິ່ນກໍເອົາແຜ່ນກ່ອງນີ້
ແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ເພິ່ນຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃສ?
ນີ້ກອກຜູ້ຍ່າງໄປເບິ່ງກົກກ້ວຍພຸ້ນ.
ເອົາ ຢູ່ພຸ້ນບໍ່? ເອົາ ຄືຢູ່ໄກແທ້? ອັນນີ້ນະເປັນດິນ
ດິນຂອງຜົວ
ດິນຂອງຜົວເຈົ້າ. ຫາກບໍ່ໄດ້ກ່ຽວຫຍັງກັບລູກເຕົ້າເພິ່ນບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ລູກເຕົ້າເພິ່ນປັນ
ຫາກແຕ່ວ່າໂຕນີ້ມັນເປັນ ອັນ ຄືວ່າລູກເຈົ້າກໍໄລ່ກັບເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ອໍ ຕະກີ້ໃຊ້ຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ເດ້ກອກນ້ຳ.
ອໍ ຕະກີ້ໃຊ້ໄລບໍ່?
ຕະກີ້ເພິ່ນໃຊ້ໄດ້ໃຫ້ ໄປຢູ່ນາແລ້ວເພິ່ນຖອດອອກ.
ອໍ ໂອ້ ຫົກແທ້ ຂ້ອຍເຂົ້າໄປນຳເຈົ້າບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ມັນຫົກໂພດ. ຍັງຮູນບໍ່ໄດ້ມີຄົນອັດບໍ່? ເບິ່ງ ເປີດອອກເບິ່ງຢູ່ ຂ້ອຍດຽວເບິ່ງ. ອໍ ນັ້ນຄືວ່າກອກນ້ຳເນາະ. ອໍ ຄຳວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊື້ແບບອັນແນວໂຍກແນວຫຍັງໃຫ້ນີ້ ເອົາເນາະ. ແຕ່ເຈົ້າຊິຖາງທາງຍ່າງ ເສຍທາງຍ່າງເນາະ.
ແມ່ນ ຂ້ອຍຊິມາທາງປ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເວົ້າງ່າຍໆວ່າຊິມາເຮັດມາສ້າງ ມັນມີກໍມີຂອງຕົວເອງເນາະ.
ແມ່ນ ມີກໍມີຂອງຕົວເອງ ບໍ່ຕ້ອງມີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປອອກມາພີ້ກ່ອນ. ເວົ້າງ່າຍໆວ່າຢາກໄລ່ແບບມາເຮັດມາສ້າງຢູ່ກັບລູກ. ປ້າ ສະແດງວ່າເຈົ້າໜີອອກໄປຈາກນີ້ຈັກປີແລ້ວເອື້ອຍ?
ໄປປີແລ້ວນີ້ກ່ຽວເຂົ້າ.
ເອົາ ຄືອັນປ່ອຍໃຫ້ຮ້າງກະລອກກະເດຍແທ້ສານີ້.
ໃສ?
ອັນນີ້
ມັນເປັນແບບນີ້ແຕ່ໃດໃດ ແຕ່ທີ່ຈະຢູ່ກັບແບບນີ້.
ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ມັນບໍ່ມີອັນໃສ່.
ຮະ?
ມັນບໍ່ມີອັນໃສ່ ບໍ່ມີອັນປົກອັນມຸງ.
ບໍ່ ເພິ່ນເວົ້າງ່າຍໆວ່າຜົວກະເຖົ້າແລ້ວເນາະ.
ຜົວກະເຖົ້າແລ້ວ.
ຈັກລາວຊິເອົາເຫື່ອເອົາແຮງມາແຕ່ໃສເນາະ.
ມັນເປັນແຕ່ເອື້ອຍຢູ່ພຸ້ນ ອັນນີ້ຫັ້ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າຮ້າງກະຮ້າງ ມັນຮ້າງແຕ່ເອື້ອຍຢູ່ພຸ້ນ.
ອັນນີ້ຖ້ວຍບ່ວງເກົ່າແຕ່ກີ້.
ແມ່ນ ຖ້ວຍບ່ວງ.
ອໍ
ໝໍ້ແຫກກໍອັນເກົ່າ.
ອັນນີ້ແບບລະວັງແດ່ລູກເຕົ້າມານີ້ ມີແຕ່ປວກເບິດນີ້ ເບິ່ງແດ່ ມີແຕ່ປວກນີ້ ມີແຕ່ປວກເບິດ ມັນຫັກທັບຫົວເດ້.
ແມ່ນ.
เออ
ตะกี้อาศัยอยู่ตารางอันนี้
ใช่
ท่านนี่นะแม่นเครื่องตะกี้ท่านน่ะมีเนี่ยอยู่ในนี้
อันนี้ อยู่นี่
แม่น
ตะกี้นอนอยู่นี่บ่
แม่น
ตะกี้เพิ่นท่านได้ก่อบ่
นอนในนี่แหละ
อ๋อท่านได้ก่อนี่แหละนอนอยู่นี่
เอาผ้ากระแตะแอ้มแม่น ลงไปดึงไฟหนึ่งเข่าอยู่นี้
อืม
แล้วอะไรจะคืนมา มันสร้าง
อ๋อ
ของตัวเอง
หากบอกง่ายๆว่าคืนมาแล้วเนาะ
คืนมาแล้ว
คืนมาแล้วเพราะว่าอัน ได้ออกมาแล้วแต่ทางบ้าน
บ่อยู่บ่ได้ย้ายไปได้ยังอยู่คือเก่า
อืม
บ้านคนทันนี่
หากชื่อชำโนตัวเลขนี่ยังอยู่นี่คือเก่า
ยังอยู่นี่คือเก่าบ่ได้ย้าย
โดยหากบ่ย้ายก็ต้องแจ้งบอกเพิ่นเพราะว่า
โดยบอกแล้ว
เจ้าไปเป็นปีเด้เด้
บอกแล้ว
เฮาย่านนั้น
เขาก็เที่ยวมาอยู่ไปหาเพิ่นอยู่
มี แม่น โดย อืม
บ่มีทั้งทวนก็บ่มีอันอัด
โอ้
ประตูนั่นก็บ่ดี
บ่ง่ายๆไปเข้าไปในผู้คอยสิ
ไผก็มืด
นั่น
จะซื้อโซลาร์เซลล์ใช้ก็บ่มีเงินจะสิเฮ็ดจั่งใด อยู่มืดอยู่ค่ำก็มีลูกน้อย
อืม โดย
อันเด้ประตูทวนเฮือนก็ดี
อืม
อันอัดก็ดีอันนี้มุนหมด
อืม
แล้วแม่ถอดกระเจรถเลย
นี่มียังใช่ตัวนี้
อันนี้ใบอันนั้นเด้
ใบยั่งยืนไง
แม่นจากบ้านเพิ่นให้
อ๋อ
อันนี้คือเพิ่นอยู่บนนอนนี่เด้
มะแดงสินอนใช้บ่แดงสิถามนะ
นอนนี่แล้วนี่สิปูสาดปูเสื่อนอนนี่แหละมุนก็เอามาแหละ
อ๋อบ่แดงนี่สิปูสาดปูเสื่อเลยนอนอยู่นี่กับลูก
แม่น เฮ็ดตะเกียงตะเกียงก็เฮ็ดบ่ได้ตะเกียง
สินอนอยู่นี่กับลูกใช้ตะเกียง
เด้ เมื่อตะเกียงตะเกียงก็เฮ็ดแล้ว
อ๋อกับพื้นกับไผมีแต่บ่ฮะ
นี่กระไผก็เอาน้ำไม่เฒ่าเมื่อกี้นี่อันเด็
อืม
แล้วให้กับหนึงกับไผนี่เด้
อ๋อ
บ่ได้ซื้อกระไผมาลืม
โดย
เด้อข้าวก็ละให้
อ๋อข้าวนี่ไผเอาให้ข้าวนี่
สามแม่เฒ่าแม่เฒ่าแม่เพียงเมื่อกี้นี่เด้
อ๋อ
ข้าวเก่าแล้วข้าวใหม่แล้วพันสี
เจ้าบ่ได้สูบพืชสูบยาบ่
หือ
ให้ว่าขอความช่วยเหลืออยากได้ บางสิ่งบางอย่างเนาะ
โดย
ประตูประต่างนี่แหละแนวอัดแนวมันแน่นมันหนา
อยู่ในป่าในดง
เฮือนบัดบ้านเพิ่นหลังเดียวอยู่ในป่าในดงบ่มีลูกบัดลูกยังน้อยบัดนี้ เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพราะว่าทางเฮาเองก็เข้ามาครั้งแรก ยังบ่ได้ฮู้จักหยังกับเพิ่นหั้นนะพี่น้องหนึ่งมาผู้หลักผู้ใหญ่ก็เพิ่นยังบ่ได้เบิ่งเนี่ยเพิ่นยังบ่เห็นแต่กี้น่ะยังบ่ได้มาอยู่นี่เนาะแต่อันเขาว่าเตียงสัมภาษณ์เนาะ
อยู่สวนยางเด้อ
อยู่ในพุ่น สัมภาษณ์อยู่สวนยาง
แม่น
โดยอันนี้ก็มีแต่ว่า
ได้หา 2 ปีแล้วนะ
ฮะ
ได้2 ปี3
เนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่า คำผู้รักผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาอาจสิได้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่ากอกน้ำมันหยังเฮากับพังเบิ่งเด้อ
โดย
จังไดก็อยู่ดีมีแฮงมีแต่สิเดินทางกลับเนาะ
โดย
คำว่ามีข่าวหยังเดียวสิ เข้ามาหาคือว่าบ่ได้ไปทางใดแล้วบัดนี้เนาะ
ก็คิดว่านั่นแหละ
สิได้อยู่นี้เนาะ
คิดว่าบ่ได้ไป
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาว่ามาหาเราบ่เห็นติดต่อบ่ได้นะ
มื้อนี้น่ะโทรหาแม่เฒ่านั่นข้อยบ่มีโทรศัพท์
โดยโดยโดย
โทรศัพท์เฮาก็บ่มี
โดยโอเคได้อจ้ะบัดนี้เด้อ
โทรศัพท์มันก็ตายซ้ำเลย
ลาก่อนสบายดี
สบายดี
น้องพี่น้อง โอเคพี่น้องเพราะว่าทั้ง เฮาเองก็เข้ามาอันครั้งแรกพี่น้องเข้ามาอัปเดตคือว่า ทางเฮือนเพิ่น มาเบิ่งเนาะสถานที่ด้วยว่า เพิ่นขอความช่วยเหลือเฮาก็บ่จักความสินั่นพี่น้องคือช่วง เฮาเองก็บ่มีเงินมีหยังแน่ขัดเงินเติมน้ำมันก็ยังอันนั้นน่ะพี่น้องเนาะ ทวนเฮือนทวนซานเพิ่นก็ สังกะสีเพิ่นก็ขาดเบิดแล้วแถวนี้นี่ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ฝากนำผู้รักผู้ใหญ่เนาะถ้าผู้ใดอยากจะเฮ็ดบุญทำบุญหรือว่าอยากจะช่วยเหลือเนาะบ่ว่าสิเป็นข้าวปลาอาหารแห้งอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง ยื่นมือเข้ามาช่วยหรือว่าสิช่วยประตูประต่างเพิ่นให้มันแน่นมัน
บ่มีข้าวกินก็บ่มีข้าวกินก็เพิ่นเอาให้
นะ มาหยังก็นะ ข้าวกินกับเพิ่นเนาะให้ย่างกินได้ก็บ่เกิน3มื้อนะ
มื้อเช้าเอาให้มื้อเช้า
โดย
มื้อหนึ่งมื้อแกงกันสิไปนึ่งน้ำเหล้าพุ่นแหล้ว
โดย มีแต่เป็นกำลังใจให้ทั้งเทื่อ
นึ่งมองเลย
นั่นก็ เพิ่นอาจสิมองเห็นอยู่ดอกผู้รักผู้ใหญ่มีแต่ว่าเมียนมัดอันให้มันเป็นนั่นจะดีได้ยันงูเงี้ยวแขวกับป้อมต้องค่ำต้องคืนนี่
ซีนไว้จูด
ลูกเต้านี่ ไว้เฮ็ดพื้นหั่นแหละจุมเจ้ายังบ่มีหยัง โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ